สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง เบิ่งมิวกี้ทิ่มไม้บักด้าจนปบกินนี่บักด้านอนอยู่ มิวกี้ทิ่มไม้เด้ ลังตกได้นัง เอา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  เอาจะไปตำส่วนเล็ก ถึงสังกะสี โหไม่ต้องมาขวัด ผมจะไปจับสายน้ำสั่ง จะจะจะ มิวกี้สบายดีจ้าปะลุงเนี่ย สบายดีจ้าปะลุงเอาไว้ล่มนะลูกเตะก้อนหินล่ม เบิ่งมา จะจะจะ น้องเพลวเพิ่นอดศีซาต้นเต้นต้นเต้น พอดีไปหาเกลือไก่แล้วคำหนึ่ง ยาลูกยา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  อย่าเห็ดอย่าเห็ด เมื่อกี้หันหน้ามาดูลูก หันหน้ามาดูยิ้ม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 สบายดีจ้าปะลุงไว้ทุจ้าทุจ้างามงาม หมดชนช้ำผมก็ยุ่งลุงตุง มัดผมแต่เช้านี่ วาย คือเกลือขักแทะวาย ซาหัววันขี้ดินเต็มไปแล้วมันนี่กวนเอาผู้เดี๋ยวนอนไปเจอเช็ดแผว เออไม่ได้เห็ดใช่ผู้ ถ้าหัวไอ้คู่มือเลยนี่ดินดินนี่ โพนเต็มไม่ได้กับโตแย่ขบควบ อ๋อผู้ เสือหมอกอยู่ หือ อ้าวไปเห็นน้ำแล้วบัดนี้ โอ้ยมาแม่แก้ส่งแก้เสือก่อนมา เห็นเบิดว่าเขาเกลือไก่ก็ได้ เกลือไก่กับพี่น้องเอ้ยมิวกี้กับลิ้นน้ำนะกระมังค่ะ เอ้า ยังมิวกี้ ยังมายังมิวกี้มายัง ไข่ลูกไข่ เออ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  เอาเอาเขาหิน เขาไปแล้วเขาคอไก่น้อย ไก่อยู่นอกมันได้เก็บกินหันกินนี่อยู่ ไก่โต๊ะข้างมันไปเก็บกินให้มันลายเติบ โตละกำเออเออตอดมือกู เอา ย่านหมุน อ่ะค่ะเด้อมิวกี้เด้อ เก็บเบิดหลังไก่ อยู่หลังบ้านนี่บ่วะ เบิดระบบไก่หลังบ้าน เบิดแล้วมีแต่อยู่คอก ตื่นให้มันก่อน เอาคุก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  คุกคุกคุกขี่มากินมาเฮ้เฮ้เฮ้ คุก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  พาลูกกินในไก่มันโอ้ ไก่โง่ กินดิหาย่านไก่ตัวอื่นบอกมีไก่ตัวใดก็ได้ โอ้หรือสิได้บอกมาโหยมันทีอ้าว เข้าได้กองพี่ก็บ่กิน นี่มันเหงา ข้าวโหยให้นี่กองอยู่มีแต่ไก่ตัวอื่นแล้วมาเก็บกินเช้านี่ก็ได้ เบิ่งหุบมันก่อน แล้วก็หมูกินเบิดแล้วหมูก็มากินเบิดปะเพิ่น พวกมันไปเขี่ยกินอยู่หันก่อน หุบบ่ได้แล้วมันจะขี้ดินอ้าวอ้าว อ้าว พาลูกอยู่นี่เบิดมือบ่ได้กินน้ำกินในลูกมึงอะ ไปพี่น้องไปพุ่น ตอนนี้ก็ค่ำมืดตื่นตาเบิ่งสภาพสระหัวให้พี่น้องเพอเพิ่น อาบอยู่ตารางค่ะอาบชั่วคราว แล้วค่อยก็เก็บของ แล้วก็ขึ้นมาสระหัวให้อยู่เทิงกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็ค่ำ ก็เดึกเลยพี่น้องต้องทันเก็บยังพู เด็กน้อยและสระในเครื่องมิวกี้และกองน้องอยู่นี่ แล้วก็สระเลยจับจับโยนกระจัดกระจายเก็บเข้าเฮือนแล้วพี่น้องเลย ก็ขออภัยในความหกเหือเนาะรถเข็นเพิ่นก็ฮักบ่ละผู้ใส่บ่ได้ละ ก็มืดเด้อพี่น้องมิวกี้กับผมบกตาเพราะว่าเข้าไปนี่ก็สิไปเสร็จผมให้เพิ่นแห้งอันนี้ สระเฮิงเติบแล้วแต่ว่าเฮายังบ่ได้เสร็จยังยังยังบ่ว่างพี่น้อง ก็สินี่นะ ก็สิยังเปียกๆนี่เนาะ นี่นี่นี่ ทาคาราไม้ให้ หมุดแดงไฟกัดแล้วก็มิวกี้เกาเลยเลยเพิ่นคันแต่อีตนเพิ่น นังเถื่อถ้าเพิ่นอยากนอนเพิ่นคันเพิ่นก็ให้ มันแบบว่ามันเกามันเล็กน้อยเนาะมันเกาหลุดลอกมันก็บ่เศร้าจากเถื่อเด้พี่น้องนี่ กัดเถื่อละตุ่มแล้วยังก็ลายเต็มแข้งเต็มขา ถ้าคือกินข้าวยากเลยให้มิวกี้เบิ่งอันนี้ท่า แต่บางช่วงเพิ่นก็บ่อยู่ได้พี่น้องเบิ่งก็บ่เบิ่งวิแต่มาคุมให้แม่อุ้มอยู่ ข้าวแรงยาพี่น้องมาหาต้ม ข้างหม้อน้ำต้มไว้เห็นว่าถ่านมีอยู่ นี่พ่อเพิ่นสิไปเยืองเลยก็เจ้ารอเลย เออลูกเออ หมดนี่แม่ว่าสิมาต้มน้ำ เอาสิมาต้มน้ำเอิ้นนะ เพราะว่าถ้าเบิ่งผู้เดียวเพิ่นก็บ่อยากเบิ่งอีกนะพี่น้องลางเทื่อเฮาอยากเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ก็แม่นอยู่ว่าเลี้ยงลูกเป็นหยังต้องยั่วโทรศัพท์เฮาบ่ได้ให้เบิ่งตลอดเวลาเฮาจำเป็นเฮาอยู่ผู้เดียวอยากเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ก็ให้เพิ่นเบิ่งลางเทื่อเพิ่นก็เบิ่งเทื่อเพิ่นก็บ่เป็นผลเทื่อก็บ่เบิ่งนี่อยากเล่นน้ำก้นแม่แล้วก็ไปลิ้น เออเออลูกล้างมือลูกล้างมือ คำแม่เบิ่งนำยังว่าเพิ่นเวลาเพิ่นถามอีก็บอกว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแล้วก็แล้วดอก ถ้าเบิ่งผู้เดียวเอิ้นบ่มีผู้ใดบอกแล้วก็บ่อยากเบิ่งเอง เออแม่จะไปต้มน้ำ อาบน้ำลูกเพิ่นอาบน้ำเห็นบ่ฮะ เพิ่นอาบน้ำได้หาอาบน้ำสูสบู่ได้อฮะ ผมพกหน้ายันยุงกินนั่งวียุงให้น้ำเนาะ เออลูก มีแต่คาราไม้ในแข่งนะคะ โอเคพี่น้องเอ้ย พบพรคลิปหน้าเนาะเลยสิข้างหม้อว่าเอ็นว่าถ่านมันมีแล้วก็สิผู้ พามิกกี้เข้าเฮือนก่อน ผู้มิกกี้ไผมาผู้ เอ้ยแพ้วเออเออลูกเออเออเออลูกกระต่ายเลยลูกนะกระต่ายกับคนเด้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  ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีมิวกี้สบายดีจ้าบ๊ายบายปะลุงเอ้ย บ๊ายบายบ๊ายบายมัน แล้วเถื่อเพิ่นลาเพิ่นอยากนอนอ่ะเพิ่นให้ได้ เพิ่นอยากนอนแล้วเพิ่นให้ได้กลางคืนเพิ่นคัน แล้วเพิ่นอยากนอนแต่ว่าเพิ่นคันแล้วเพิ่นก็เลยให้นะ นอนกับอีอีอะอะเนาะไปแล้วพี่น้องเอ้ยว่าอะไรยายห่างสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง